อีกคนหนึ่งครับสูงยาวเข่าดีแต่วันที่ 29 พฤศจิกายนนี้อยู่ในเขตอันตรายปรบมือต้อนรับก่อแก้วพิกุลทองครับพี่น้องครับ
กราบสวัสดีพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยทั่วทั้งโลกครับ สวัสดีพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยที่นั่งอยู่ที่นี่ด้วยความอดทน พี่น้องครับ เขาประกาศปิดประเทศ แช่แข็งประเทศไทย เขาประกาศอย่างนั้นผมถามเสอ้ายว่าคุณถามพวกผมหรือยัง คุณถามคนไทยส่วนใหญ่ของประเทศนี้หรือยัง ถ้ายังไม่ถาม พี่อ้ายครับอย่าซ่ามากครับพี่อ้าย พี่อ้ายบอกว่าจะปิดประเทศ ให้นักการเมืองเว้นวรรค5 ปี เอารัฐบาลที่มาจากคนดี มาบริหารประเทศ นั่นหมายถึงว่าไม่มีสสไม่มีสวไม่มีตัวแทนประชาชน พี่น้องครับเขาบอกเขาเป็นคนดี อยากได้รัฐบาลที่มาจากคนดีแต่ผมสงสัยอย่างหนึ่งว่าคนดีทำไมชอบไปมั่วสุมในสนามม้าครับ คนดีประเทศไหนครับเสียไอ้ ผมไม่เคยได้ยินว่าคนดีเป็นคนที่ชอบมั่วสุมอบายมุขครับพี่เสครับ พี่น้องครับ วันนี้เขาประกาศชัดเจนว่าจะล้มล้างประชาธิปไตย เอาคนดีเข้ามา พี่น้องรับได้ไหมครับ รับได้ไหมครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งเหมือนพี่น้องรับไม่ได้ ประเทศไทยเสียเวลามามากต่อมากแล้ว ปี 49 ยึดอำนาจ เราก็อยู่ในสภาวะที่ชะงักงันมา5-6 ปีแล้ว ไม่ไปไหนณสมัยยุคคุณทักษิณชินวัตรประเทศไทยก้าวกระโดดในทุกๆด้านตอนนั้นเราเป็นผู้นำอาเซียน เป็นประเทศชั้นนำของเอเชีย เรามีความภาคภูมิใจ ตอนนั้นสิงคโปร์มาเลกลัวไทยมากกำลังไล่มาติดติดติด พี่น้องผ่านไป6 ปีที่ไทยอยู่กับที่วันนี้ไม่ต้องพูดถึงสิงคโปร์มาเลเซียเลยครับ ไทยตามไม่ทัน วันนี้เรากลับมีประเทศเวียดนามมาจี้ตูดเรา นี่ล่าสุดพม่ากำลังเปิดประเทศ อีกไม่นานพม่าก็จะเป็นคู่แข่งของประเทศไทย เพื่อนวิ่งไปข้างหน้า เพื่อนเจริญแล้วเจริญอีก ไทยขัดแข้งขัดขากันเองไม่ไปไหน น่าสงสารประเทศไทยจริงๆพี่น้องครับ มันไม่ใช่แค่น่าสงสารมันน่าอับอายด้วย พี่น้องทราบไหมครับว่าประเทศไทย เป็นประเทศหนึ่งที่มีความสำคัญในเศรษฐกิจโลก ถ้าเทียบตามลำดับของโลกแล้ว ประเทศไทยมีประชากรเป็นลำดับที่ 20 ของโลก มีคน 67 ล้านคน ถ้าเทียบระดับขนาดเศรษฐกิจแล้วประเทศไทยมีขนาดเศรษฐกิจที่ลำดับที่ 30 ของโลกครับพี่น้องครับ มีขนาดของ GDP หรือผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศ ประมาณ 10 ล้านล้านบาท เป็นลำดับที่ 30 ถ้าไปเทียบขีดความสามารถในการแข่งขันในตลาดโลกทั่วโลก ไทยอยู่ที่ลำดับ 38 ครับจากเกือบ 200 ประเทศ เพราะฉะนั้นประเทศไทยมีเศรษฐกิจที่ใหญ่มีประชากรเยอะมีขีดความสามารถที่สูงระดับหนึ่ง เรามีความสำคัญในตลาดโลก ถามว่าถ้าปิดประเทศไทยไป 5 ปี เป็นประเทศเผด็จการคู่ค้าที่ค้าขายกับไทยเขาก็ไม่ค้าขายกับไทยเขาหันไปค้าขายกับประเทศอื่น พี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทย ประเทศไทยถูกยึดอำนาจมาหลายต่อหลายครั้ง ทำให้เสียเวลาในการพัฒนาประเทศ พี่น้องลองคิดดู วันนี้เราเองเป็นประเทศที่ใหญ่ ในอาเซียน แต่เศรษฐกิจไทย ถ้าเทียบกับประเทศเล็กๆเรารู้สึกว่าเราอาย พี่น้องลองคิดดูวันนี้ ประเทศสิงคโปร์ถ้าคิดรายได้ประชากร ต่อหัวต่อคนต่อปี IMF ได้ประกาศตัวเลขล่าสุดเมื่อปี 2011 เมื่อปีที่แล้ว บอกว่าสิงคโปร์ตอนนี้อยู่ลำดับ 3 ของโลก มีรายได้ต่อคนต่อปี อยู่ที่ 60,000 ดอลลาร์สหรัฐ มาเลเซียอยู่ที่ลำดับ 58 ของโลก อยู่ที่ 16,000 ดอลลาร์สหรัฐ ประเทศไทยอยู่ที่ 84 ของโลก มีรายได้ ต่อคนต่อปีเฉลี่ยแล้ว 9,200 เหรียญสหรัฐ พี่น้องคิดดูสิงคโปร์มีรายได้มากกว่าไทย7 เท่าครับพี่น้องครับ อายกันไหม เกาะนิดเดียว มีรายได้มากกว่าไทย7 เท่า มาเลเซียเล็กกว่าไทยตั้งเยอะมีรายได้มากกว่าไทย 1.7 เท่าครับ พี่น้องครับ มีข่าวดีมาบอก ตอนนี้ คนอยู่ไกลที่พี่น้องคิดถึงกำลังจะส่งเสียงมาแล้วครับตบมือต้อนรับท่านหน่อยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับได้ยินไหมครับ
ตบมือต้อนรับท่านหน่อยครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับพี่น้องชาวเสื้อแดงที่เคารพรักทุกท่านครับ
ท่านนายกได้ยินไหมครับ
คิดถึงครับ ได้ยินครับได้ยินครับ
ครับเชิญเลยครับท่านนายกครับ
ผมคิดถึงพี่น้องคนเสื้อแดงจังเลยครับ ไม่ได้ส่งเสียงไม่ได้เห็นหน้าไม่ได้พูดจากันนานมากแล้วครับ ผมช่วยคิดถึงมากเป็นพิเศษวันนี้ พี่น้องครับ วันก่อนผมชอบไอเดียเด็กๆที่ไปยื่นหนังสือที่ท่านประธานสภา เด็กๆเขาบอกว่าเพราะมีไฟเหลือง เลยต้องมีไฟแดง แต่อยากได้ไฟเขียวให้ประเทศเดินหน้า แต่เด็กๆมันฉลาดคิดเป็นจริงๆ พี่น้องครับ ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ พี่น้องเป็นยังไงผมคิดถึงอ่ะทำไงดีอ่ะ อยากไปหาทันทีแล้ว แล้วพี่น้องมีความสุขดีไหมครับรัฐบาลยิ่งลักษณ์ พี่น้องครับ คนกำลังเบิกบานสดใส เหมือนดอกไม้ที่มันกำลังเบ่งบาน อยู่จะเอาไปแช่แข็งนะพวกนี้มันซาดิสหรือเปล่า ของกำลังสวยๆงามๆเขาต้องให้มันสวยงามไปนานๆอยู่ๆเอาไปแช่แข็ง เขาแช่แข็งตอนมันตายแล้วเขาไม่แช่แข็งตอนเป็นๆและสดใสอย่างนี้ เอารอไว้ให้ตายกันก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปส่งไปแช่แข็งให้ ตอนนี้ยังเป็นๆกันอยู่อย่าพึ่งเลยพี่น้องครับ พี่น้องที่เคารพครับ ตอนวันที่พรรคเพื่อไทยบอกว่า จะกำหนดค่าแรงงานขั้นต่ำเป็น300 บาท ปรากฏว่าร้องกันลั่น หาว่าจะเจ๊งบ้างไม่มีคนจ้างบ้าง แต่ปรากฏวันนี้พี่น้องครับหาคนงานไม่ได้300 บาทยังหาคนงานไทยไม่ได้ต้องใช้คนงานต่างประเทศมา เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะเราคำนวณราคาข้าว เดือนละ 15,000 เน้นมันเปรียบเทียบเหมือนจ้างงานเดือนละวันละ300 บาท พี่น้องคนงานก็เลยมีความคิดว่า ไปทำนาก็ได้300 บาทแต่ได้อยู่กับครอบครัว หรือว่าจะมาอยู่โรงงาน300 บาทเหมือนกันแต่อยู่ห่างครอบครัวเขาก็เลือกได้ อันนี้วิธีคิดครับ ตอนผมบอกว่าจะลดภาษี นิติบุคคลลงจาก 30% เหลือ 23% และปีหน้าจะเหลือ 20% ก็โวยวายกันใหญ่ว่าจะเก็บภาษีไม่ได้เป้า วันนี้ไม่เห็นมีอะไรบ่นเลยครับทะลุเป้าครับ ไอ้รถคันแรกบ้านคันแรกก็บ่นกัน ผลสุดท้ายวันนี้ก็แฮปปี้หมด พี่น้องครับ วันนี้เนี่ยส่งออก เพิ่มแค่ขึ้นแค่ 5% อยากคิดว่าจะทำ 15% แต่เศรษฐกิจไม่มีปัญหาเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะเศรษฐกิจในประเทศแข็งแรง การบริโภคภายในดีมากอันเกิดจากเรื่องราคาข้าวนั่นแหละพี่น้องครับ ปรากฏราคาข้าวชาวนาชอบ ชาวนาบอกว่าปล่อยให้ทำอย่างนี้อีกสักฤดูสองฤดูเท่านั้นน่ะพ้นหนี้พ้นสินกันหมด ขนาดคราวที่แล้วชาวนายังมีหนี้อยู่เนี่ย เอาเงินไปซื้อเท่าไหร่ก็ซื้อไม่เข้า เขาก็เลือกแต่เพื่อไทย แต่คราวนี้นะชาวนาพ้นหนี้แล้วจะเป็นยังไงก็เลยกลัวกันใหญ่จะตายกันให้ได้ มีอยู่คนคนหนึ่งเนี่ยที่ออกมาต่อต้านเรื่องข้าวมากที่สุดและตอนนี้เป็นเดินเป็นคลื่นใต้น้ำอยู่ ก็ปรากฏว่า ไม่รู้ว่าไปหากินอยู่กับพ่อค้าส่งออกหรือเปล่า ผมก็เลยบอกว่าพ่อค้าส่งออกก็ทำได้ทำมาหากินได้แต่เพียงแต่ว่าจะบังคับให้ รัฐบาลซื้อแพงมาขายถูกเหมือนที่ผ่านๆมาไม่ได้ เพียงแต่เราต้องไปหาในคาในต่างประเทศหน่อยขายต่างประเทศแพงหน่อย สรุปแล้วพี่น้องครับ เราจะเอาเงินอุดหนุน ให้เกษตรกรอยู่ได้ หรือจะเอาเงินก้อนเดียวกันนั้นไปอุดหนุนให้คนทั้งโลกกินข้าวถูกล่ะ ถามว่าเราจะฉลาดหรือจะโง่ก็เลือกเอา พี่น้องครับ นายกยิ่งลักษณ์ ไปเยือนอังกฤษเพิ่งกลับมา แถมได้เข้าสมเด็จพระนางอลิซาเบธ สมเด็จพระราชินีด้วยนะครับ ตอนผมไปเนี่ยตอนผมเยือนทางการผมยังได้เข้าเฝ้าเจ้าชายฟิลิปพระสวามีไม่ได้เข้าเฝ้า สมเด็จพระนางเจ้าอลิซาเบธ แต่ปรากฏว่านายกยิ่งลักษณ์ เก่งกว่าผมได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระราชินี ตอนนี้ต่างประเทศก็มาเยือนกันเยอะแยะไปหมด วันนี้นี่เพิ่งนั่งฟังสัมภาษณ์สดออก CNN ระหว่างท่านประธานาธิบดีโอบามากับนายกยิ่งลักษณ์ ผมนั่งน้ำตาซึมก็ภูมิใจในน้องสาวตัวเองเหมือนกัน โชคดีว่าที่แม่ยังมีน้องหลุดมาอีกคนหนึ่งอายุห่างผมตั้ง18 ปีนึกว่าจะไม่มีแล้ว เลยทันมาได้เป็นนายกให้พี่น้องคนไทย พี่น้องครับ จากท่านโอบามา ก็จะมีท่านนายกเหวินเจียเป่าของจีนมาเยือนในวันที่21นี้อีก ประเทศไทยกำลังเป็นประเทศที่ทุกคนทั่วโลกมองว่า เป็นประเทศสำคัญในภูมิภาค เป็นประเทศสำคัญในอาเซียน ประเทศไทยจะต้องเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ทางเศรษฐกิจ กับประเทศหลักๆของโลก แต่อยู่ๆก็จะมีคนชุดหนึ่ง จะมาแช่แข็งซะแล้ว พี่น้องครับ ไม่รู้เอาสมองส่วนไหนคิด ผมยังนึกไม่ออกเลยว่าอยู่ๆบอกว่าจะแช่แข็งประเทศไทย คนยังเป็นๆอยู่นะอย่าเพิ่งแช่นะครับแล้วถ้าพวกนี้ถ้าใครตายแล้วบอกจะแช่แข็งให้ครับ พี่น้องครับ เสอ้ายนี่เป็นรุ่นเดียวกับพลเอกสุรยุทธ์ จุลานนท์อดีตนายกของรัฐบาลปฏิวัติ ถามว่าทำไมไม่ห้ามกันล่ะครับ บอกไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวทำไมไม่ห้ามอะครับ บ้านเมืองกำลังไปด้วยดีทำไมต้องทำให้บ้านเมืองรุ่นวุ่นวายอย่างนี้ และพี่น้องไปผมอยู่ดูไบนะครับ เขาประชุมกันที่ไหนก็รู้หมด คนร่วมประชุมนี่มีลูกน้องป๋าด้วยพลเรือเอกพระจุลก็ไปร่วมประชุมด้วย เอ๊ะทำไมอ่ะ ทำไมป๋าไม่ห้ามอ่ะ ถ้าเรารักบ้านเมืองกันจริงเนี่ย ทำไมเราไม่เคารพกติกา ทำไมไม่เคารพประชาชนล่ะ เรามีแล้วทำไมไม่เคารพรัฐธรรมนูญอุตส่าห์ร่างเองยังไม่เคารพรัฐธรรมนูญตัวเองอีกเหรอ ร่างเองตามใจเองแล้วเนี่ย แล้วเราก็ยังชนะภายในกติกาที่เขากำหนดเนี่ย มันต้องยอมรับกติกาตรงนี้ไม่ใช่อยู่ๆมายังไม่ทันครบ4 ปีจะมาไล่รัฐบาล พวกเราเองเนี่ยเป็นพวกเราทั้งเจ็บ ทั้งตายทั้งติดคุก พวกเรายังอุตส่าห์หยิบยื่นความปรองดองให้กับบ้านเมือง เพราะไม่อยากเห็นบ้านเมืองวุ่นวายอยากเห็นอนาคตลูกหลานเราไปที่ดีหน่อย เมื่อกี้เนี่ยมีวิทยากรท่านหนึ่งท่านพูดเรื่องของรายได้คนสิงคโปร์รายได้คนมาเลเซียเหนือกว่าประเทศไทย ความเพราะอะไรครับ เพราะเขาไม่มีอำมาตย์วุ่นวายไง เขาให้บ้านเมืองไปตามครรลองไง บ้านเมืองประเทศไทยนี่นะลองปล่อยให้ไปตามครรลองนะครับ ให้การเลือกตั้งมาชนะแล้วก็อยู่ครบเทอมไป4 ปี 4 ปีไปเรื่อยๆเลยนะป่านนี้ประเทศไปไหนแล้วไม่รู้ ปฏิวัติตั้ง17 หน ไม่พอใจก็ปฏิวัติ วันนี้ผมว่าถ้าเอาอย่างนี้ดีไหมล่ะ ไปเขียนรัฐธรรมนูญใหม่เลยนี่ อยากได้ ประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลตลอดไปก็เขียนเป็นรัฐธรรมนูญไปเลย ไปหลอกประชาชนมาเลือกตั้ง พอประชาชนเลือกตั้งเสร็จปุ๊บไม่เคารพประชาชนอีกแล้ว เล่นอะไรกันเนี่ย พี่น้องครับ พี่น้องลองดูฟุตบอลเนี่ย ถ้ากรรมการไม่เป็นกลาง ถ้าคนมีวิทยุสั่งกรรมการว่าเฮ้ยเบี้ยวหน่อยเว้ย เตะให้เตะลูกโทษหน่อยเว้ย คนดูลงมาตีกันแน่นอน แล้วถามว่าทำทำไมปล่อยให้กติกามันเป็นไปตามกติกาไม่ดีหรือ กติกาถูกต้องกรรมการเป็นกลางบ้านเมืองไม่วุ่นวายแล้วครับและจะเจริญเอาเจริญเอา วันนี้เอาเรื่องอะไรมาพูด เรื่องไม่จงรักภักดีก็พูดกันอยู่นั่นแหละ คนไทยไม่มีใครไม่จงรักภักดีหรอกไอ้คนที่พูดนั่นแหละคือไม่จงรักภักดี พระเจ้าอยู่หัวทรงอยู่เหนือการเมืองอยู่แล้ว อยู่ๆก็เอาท่านมาอ้าง จะชุมนุมก็ต้องมาอ้างรหัสว่า901เป็นอะไรแล้วหนังสือพิมพ์ถามบอกอ้าวทำไมไม่ไปตั้งพรรคอ่ะบอกตั้งพรรคก็แพ้ อ้าว อย่างนี้ถ้าแข่งฟุตบอลกลัวแพ้ก็ปืนยิงคู่แข่งดิ แล้วก็เดินไปรับถ้วยไปเลยหมดเรื่อง พี่น้องครับ คนไม่กี่คนเนี่ยนะ มันไม่เคารพคนส่วนใหญ่ แล้วจะให้คนส่วนใหญ่ทำไงครับ แล้วพรรคประชาธิปัตย์พี่น้องครับ พรรคประชาธิปัตย์ตอนสมัยคุณชวนหลังปี 35ที่จำลองออกมาเดินขบวนพฤษภาทมิฬตอนนั้นน่ะ คุณชวนก็ขึ้นป้ายเลยครับ ผมเชื่อมั่นในระบอบรัฐสภา แล้ววันนี้ก็จะเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วนี่ ทำไมไม่เอาระบอบรัฐสภาอีกล่ะ หรือว่าตอนนี้อภิสิทธิ์บอกว่าผมเชื่อมั่นในสนธิลิ้มครับ แล้วมาถึงวันนี้ใหม่ผมเชื่อมั่นในเสี่ยอ้ายครับเพราะผมอยากเป็นนายกครับ บ้านเมืองแจ้งหมด ความอยากส่วนตัวเอามาเกี่ยวกับบ้านเมืองไม่ได้วันนี้ต้องคิดว่า บ้านเมืองต้องมีกติกา ถ้าจะแข่งขันก็อยู่ในกติกาแล้วบ้านเมืองก็ไปได้ ไม่เคารพกติกาอย่างนี้บ้านเมืองก็เจ๊ง หรือไม่ก็อภิสิทธิ์ก็ต้องพูดอีกคำหนึ่งว่า ผมยึดมั่นในศาลโลกครับ ครับ วันนี้บอกว่าจะขนคนมา และต้องจบ ผมไม่จบเขาก็จบ พี่น้องครับ ผมบอกกับทุกคนในพรรคเพื่อไทยและรัฐบาลว่า เราต้องดำเนินทุกอย่างอยู่ภายใต้กติกาและกฎหมาย คนต่อยมวยหลักนี่ไม่มีแพ้หรอกครับ นี่ต้องเล่นมวยหลักอย่าเล่นมวยวัด พี่น้องที่เคารพครับ ขอให้พี่น้อง ติดต่อสื่อสารถึงกันไว้ แล้วก็ เราไม่ต้องไปหวั่นไหว อยู่ที่บ้านดูข่าวสาร ถ้าเมื่อไหร่บ้านเมืองไม่มีกติกาแล้ว เราค่อยคิดกันอีกทีว่า เราจะทำยังไง เพราะเราคือรัฐบาลเราต้องถือกติกา เราต้องถือกติกาโดยเคร่งครัด เจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็ต้องเคร่งครัด ผมรู้วันนี้มีความพยายามที่จะเอาทหารเข้ามาร่วม เมื่อการเดินขบวนครั้งที่ผ่านมานั้นเนี่ยที่มันใหญ่โตเพราะใช้ทหารมาร่วมทหารปลอมตัวมาเป็นประชาชนเข้ามาร่วม ไม่ว่าจากการยึดสนามบินก็ตาม นะ พี่น้องครับ พวกเราเนี่ย โดนรังแกมามากแล้ว ทั้งที่เราเป็นผู้ที่ยึดตามกติกา เราถูกกล่าวหาถูกยัดเยียดข้อหาทุกอย่าง แต่เราก็ยังอุตส่าห์หยิบยื่นความปรองดองเพราะอยากเห็นบ้านเมืองดีแล้วเราลงสู่สนามเลือกตั้งทุกครั้ง ไม่มีการบอยคอตการเลือกตั้ง เราถือว่าเราเคารพกติกาประชาธิปไตย วันนี้พม่าเขาเดินออกจากหลังเขามาอยู่หน้าเขาแล้ว ไอ้พวกสนามม้าจะดวนประเทศไทยเขาไปอยู่หลังเขาแทนพม่า ถามว่ามึงบ้าหรือไงวะ ผมถึงบอกว่าเอาหัวส่วนไหนคิดก็ยังคิดไม่ได้เลย พี่น้องครับ เตรียมตัวอยู่ในที่ตั้ง ผมมั่นใจว่า บ้านเมืองจะผ่านพ้นไปด้วยดี วันนี้ก็เห็นอยู่แล้วว่า ทั้งโลกกำลังมองประเทศไทย วันก่อน ผมรับเชิญไปพูดที่อิตาลี แล้วก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ไปพูดที่อินเดียเมื่อวันที่16นะครับ ไปพูดที่อินเดีย ก็เขาพูดกันถึงเรื่อง ทำยังไงถึงจะให้เศรษฐกิจเติบโตทำยังไงถึงความร่วมมือระหว่างภูมิภาคเป็นยังไงแต่เราพูดอย่างเดียวครับว่า จะแช่แข็ง ประเทศไทย เขาชอบกินแต่อาหารสดไอ้นี่จะกินอาหารแช่แข็งอย่างเดียว ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า วันนี้ใครอยู่เบื้องหลัง ที่แน่ๆ เงินส่วนหนึ่งมาจากพ่อค้าหวยกับพวกค้ายาบ้าเหมือนคราวที่แล้วนะ พี่น้องเห็นไหมว่า รัฐบาลพวกเรามาทีไรก็ปราบยาเสพติด รัฐบาลพวกอื่นมาทีไรยาเสพติดเต็มเมือง ถามว่ารักประเทศอีท่าไหนวะเนี่ย ผมพยายามจะถามว่าเข้าใจให้ได้ว่าพวกที่บอกว่ารักชาติเนี่ยมันรักแบบไหน นึกยังไงก็นึกไม่ออกแล้วถามว่าจงรักภักดีต่อพระเจ้าอยู่หัวจงรักภักดีแบบไหนอ่ะ ไอ้พวกเราสิจงรักภักดีจริงเราทำอย่างเดียวทำถวาย เราไม่เคยทำให้พระองค์เสียหายอย่างใดแต่พวกที่มันทำทุกวันมันก็บอกว่ามันรัก เหมือนกับบอกว่ารักพ่อเหลือเกินแต่ขโมยของบ้านพ่อไปกินทุกวันอ่ะ พ่อกลับบ้านไม่มีอะไรกินอย่างเงี้ยรักพ่อเหลือเกิน พี่น้องที่เคารพ ผมนึกว่าบ้านเมืองจะเริ่มปองดองได้ แต่อยู่ๆก็มี ไอ้พวกสนามม้า ขึ้นมา สนามม้าที่เต็มไปทั้งโต๊ะต่วนเตือนอะไรพวกนี้นะเต็มไปหมดเนี่ยนะ ก็เป็นที่รวมของพวกนี้หมด พี่น้องครับ วันนี้เนี่ย ผมรู้หมด ใครร่วมด้วยใครไปไหนเงินใครอยู่ที่ไหนรู้หมดฮะ อยู่ดูไบนี่รู้หมดเลยเนี่ย ใช้ดาวเทียมส่องไปดูเห็นหมดฮะ ไม่แล้วครับการข่าวพูดเล่นพูดเล่นการข่าว ก็พอรู้ครับ